สวัสดีครับ เอ่อ ผมคิดว่าคงจะเป็นวิหารนะครับ ของพระพุทธรูป ปางไพรีพินาศ ที่ประทับอยู่ใน อ่า วิหารแล้วก็มีกระจกแก้ว อ่า ล้อมรอบนะครับ ส่วนองค์นี้ก็คือผมคิดว่าคงเป็นศิวลีนะครับ พระศิวลีแล้วก็ประทับยืนอยู่บนหลังเต่านะฮะ เต่าสามเศียร เอ่อ ครับ บางคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ ระหว่างศิวลีกับอุปคุต ถ้าเป็นอุปคุตนะฮะ เอ่อ ท่าน เอ่อ องค์ องค์ศิวลีเนี่ยท่านก็จะ จกบาตรเหมือนกัน แต่ จะไม่ แหงนหน้ามองท้องฟ้านะครับ ถ้าเป็น อุปคุต จะจกบาตรแล้วก็แหงนหน้ามองท้องฟ้า คือ พระอุปคุตท่านเป็นพระอรหันต์ที่ทำงานแล้วก็ไม่ได้ดูเวลา แล้วก็ท่านกำลังจะฉันนะ ฉันภัตตาหารช่วงเที่ยง บังเอิญพระอาทิตย์จะ ก็จะคล้อยไปเป็นช่วง หลังเที่ยง ท่านก็เลยหันหน้าเข้าไปถามว่า ขอให้ท่านอย่าเพิ่งไป ให้อาตมาฉัน ฉันก่อนจึงไป ไม่งั้นมันจะเลยเวลาเพลนะฮะ นั่นแหละ นี่คือลักษณะของ อ่า พระอุปคุตนะครับ บางท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นศิวลีไม่ใช่นะครับ นะฮะ อยู่ที่นี้ผมเก็บภาพได้หมดนะครับ จะเป็นภาพของ พระอุปคุต ศิวลีหรือจะเป็น อ่า พระสังกัจจายนะฮะ ท่านจะมาอยู่ในจุดนี้หมดเลย คือวัดสำราญ นะฮะ ใจกลางเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ครับ ผมจะเก็บภาพนี้ แล้วก็สักครู่ผมก็จะ ขึ้นไปถ่ายนะฮะ วิหารที่ประทับของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปาง ไพรีพินาศองค์ใหญ่ที่อยู่ในครอบแก้ว นะครับ นี่ครับ ก็จะเนี่ย คือด้านหลังขององค์ศิวลี ครับ วันนี้ผมยังไม่ เนี่ยฮะ สร้างมาหลายปี ตอนนี้เสร็จแล้ว ครับ ครับ จุดสังเกตของวัด เอ่อ สำราญนะครับ คือจะมีพระพุทธรูปปาง นั่งสมาธิแล้วก็มี พญามุจลิน คอยปกปักดูแลรักษานะครับ ก็พูดง่ายๆว่า ท่านใดที่เกิดวันเสาร์นะฮะ คือก็เหมือนกับว่าวัดนี้เป็นวัดตัวแทนของ องค์หลวงพ่อสมสมเด็จพระทิพยะ อำนาจเจริญนะครับ มี พญานาคคอยปกปักรักษาหนึ่งสองสามสี่ห้า ด้านในนี้ห้าเศียรนะครับ นี่ฮะ นี่คือ วิหารนะครับ ที่ประดิษฐานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับบุคคลที่เกิดวันเสาร์ ฮะเนี่ยฮะ ล้อมรอบไปหมดเลย ครับ วิหารนี่ใหญ่นะครับใหญ่ ผมมาบ่อยผมก็ไม่ได้เข้ามาสักครั้งหนึ่ง วันนี้จะเก็บภาพไปฝากแฟนเพจผมนะครับ จะอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่อีสานหรืออยู่ต่างประเทศนะครับ ก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยขอ แฟนเพจผมกดติดตามแต่วันนี้วันวันแรกนะครับ เอ่อผมจะทำ YouTube ในนาม สายันตลอนทัวร์นะครับ ก็ด้วยความตั้งใจวันนี้ว่าจะเก็บ วิหารองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์เนี่ย เอาไปฝากแฟนเพจผมนะครับ คลิปนี้สี่ตอนนะฮะ เมื่อเสร็จแล้วผมก็จะ เดินลงเดินทางไปปักใต้นะครับ เพราะว่าผมมีภารกิจที่จะต้องไปดูอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือท่าน ผมไม่สามารถติดต่อท่านได้เวลาโทรไปก็เหมือนกับ สายไม่ว่าง แล้วก็เด้งกลับมา แล้วก็มีภารกิจจะต้องไปด้วยครับเพราะว่าไม่ได้เดินทางไปนาน บางครั้งไปอยู่ถึงสามเดือน นะครับ นี่ฮะ นี่คือวิหารที่ รวม พระพุทธรูปโดยมากจะเป็นปางวันเสาร์นะครับผม นี่ฮะ จะอยู่ ประทับอยู่ชั้นสองชั้นสาม แล้วก็มี พญานาคนะครับ ซึ่งเป็น สัญลักษณ์ควบคู่กับศาสนาพุทธเราเนี่ย มาเป็นเวลาตั้งแต่ศตวรรษของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับนะฮะ นี่ฮะ ครับ วิหารขนาดใหญ่นะครับ นะฮะมาก็มาเจอ เอ่ออันนี้เป็นอรหันต์นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะฮะ สิบ พระอรหันต์ของเมืองไทยที่ เป็นเกจิอาจารย์แต่ละท่านก็ได้จากโลกนี้ไปแล้ว นะฮะ แต่เชื่อแต่ว่า ดวงจิตขององค์ท่านที่แก่งกล้าเหล่านี้คอยปกปักรักษาพี่น้องชาวไทยอยู่ ตราบชั่วนิรันดร์นะครับ เนี่ยฮะมานี้ก็เราก็จะเห็น วิหารใหญ่ สวยงามมากครับ ผมจะเก็บภาพให้จบเลยนะครับแล้วก็ จะได้ทำ YouTube ช่วงนี้ยังยังยังไม่ได้ทำ ติดตัดต่อนะครับสักพักหนึ่งนะฮะให้ผมได้มีความรู้มากกว่านี้ ผมจะได้ตัดต่อให้พี่น้องชาวไทยได้ดูกัน แล้วก็แฟนเพจที่อยู่ต่างประเทศด้วยได้ดูกัน ครับอันนี้คือวิหารขนาดใหญ่นะครับ สร้างเอ่อด้านนี้ก็ปู กระเบื้องนะครับ ส่วนด้านบนนี้ปูด้วยเอ่อ กระเบื้องขนาดหกสิบคูณหกสิบ ครับ สี สีเอ่อออกน้ำตาลนิดนึง ครับ ครับ นี่ครับ สวยมากครับ วันนี้ผมมาที่นี่ตื่นตาตื่นใจมากในการ สิ่งก่อสร้างเหล่านี้ ก็เมื่อกี้มามาเจอคุณลุงนะครับท่านผอ.ครูเดชนะครับ ท่านมางานศพไปไปมามาคนที่เสียชีวิตก็เป็นญาติพี่น้องในบ้านเชือก ไม่รู้เลยนะครับเพราะว่าเวลาผมเข้าบ้านแล้วผมไม่ค่อยออกมา ก็ได้ยินเสียงปืนอยู่ก็ไม่นึกว่าจะเป็นญาติพี่น้อง วันนี้แต่งตัวไม่เรียบร้อยครับ ก็นี่แหละ แต่งตัวไม่เรียบร้อย กางเกงก็ส่งซักอีกตัวก็อยู่ในบ้านแล้วก็ ส่วนกางเกงอีกตัวก็ส่งซักแต่มีสูทอยู่ทีนี้ใส่สูทใส่กางเกงขาสั้นมันจะน่าเกลียด นะครับผม ครับ องค์ หลวงพ่อสมเด็จพระทิพยอำนาจนะครับองค์ใหญ่มากเลย วรทัพอยู่ใน วิหารขนาด ใหญ่นะครับผม นะฮะก็วันนี้นะครับ เป็นโอกาสดีที่ผมจะได้แนะนำสายันตะลอนทัวร์นะครับผมจะใช้เวลาผมเดินทางไปไหน จะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวจะเป็นเรื่องการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหนผมจะตามไปเก็บภาพและก็ทำ YouTube ออกให้พี่น้องชาวไทยได้ดูกัน ส่วนด้านศาสนาก็ยังไม่ทิ้งนะครับผม ผมก็ยังห่วงเพื่อนอุดมการณ์ ก็วันนี้ได้ออกมาในจุดนี้ก็ องค์กรพุทธก็กำลังคึกคักอยู่ นะฮะก็ ขอทำงานด้านการเมืองครับเพราะว่า เราจะมีอำนาจได้เราสามารถเข้าไปใน ในจุดที่ว่า เข้าไปสามารถถ้ามีวาสนานะครับ สามารถเข้าไปในรัฐสภาได้ได้ไปแก้กฎหมาย ก็หวังว่า คนไทยที่บางครั้งถูกรังแกซึ่งจะเป็นเจ้าของประเทศ ก็คงจะ ได้มีปากมีเสียงตอนนี้ตื่นกันเยอะแล้วครับสสต่างๆแต่ก่อนก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไร แต่ปัจจุบันนี้ก็ตื่นกันเยอะแล้ว นะฮะ นี่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมได้ถ่าย เก็บ วิหาร ครับวิหารที่เป็นวัดประจำจังหวัดธรรมยุตของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็วันนี้ก็ขอกล่าว คำว่า ขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะส่งไปฝากแฟนเพจผม ที่อยู่ในประเทศนะฮะเหนือใต้ออกตกและต่างประเทศสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ